งวดนั้น
ตรงเป๊ะ
คันว่ามันสิออกเลขท้ายนี่ก็คือตัวตรงเลยดิ
ค่ะ
มันสิบ่ได้ขึ้นได้ลงได้กลับที่ทะเบียนรถน่ะเลขท้าย31มันก็ออก31จังซี้
อืม จ้ะ
14มันก็ออก14จังซี้ตลอดเลยดิ
ตรงๆเลย
อืม
ตรงๆเลย เอาหัวนี่ฉันคิดว่าจะสิมีเงินเฮ็ดอยู่บ่หัวอ้อมบ้านไร่หนึ่งนี่
จ้ะ
ไปยืนจมอยู่ข้างศาลโอ้ยจังใดสิมีเงินเฮ็ดหัวเนาะเพิ่นเฮ็ดเบิด300,000 400,000บาทเดียวก็บ่มีในกระเป๋าว่าซั่นไปยืนจมถือแต่นั้นถือแต่นี่ถือแล้วก็ซื้อปูนซื้อทรายมาเฮ็ดเองแม่นบ่
อืม จ้ะ
ว่าสิเซาได้เฮ็ดได้เงินเบิดพันถูกมาอีกจังซี้
อืม
จนแล้วเดือนกว่าเนี่ยหัวเฮ็ดสองคน
จ้ะ
แล้วเงินถูกเลขเบิด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
มนทการหวัดดี
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> ช่องใดบ่ลืมอีกแล้ว
โชคชัยสินธร
การ
เพจครับเพจ
อัน FC ที่ไลน์มาหาฉันบอกว่าขอเบอร์มลทกาญในเด้อเจ้าขึ้นเบอร์ในเด้อค่ะสิโทรมาถามเลข
อ๋อจ้า
แต่ว่ามลทกาญก็สิบ่ว่างรับสายเนาะ
กับมันส่วนมากก็บ่ค่อยจ้ะบ่ค่อย
เพราะว่าค่าทำ คลิปเขาบ่รับสายที่ซุมอัน YouTube นอกจากว่างเนาะว่างค่อยมาอ่านทีหลัง
จ้า แม่น
มันก็สิรับได้เป็นบางครั้ง
เพราะว่าเขาค่าถ่ายคลิปอยู่เนาะ
แม่นค่ะ อ่าเจแต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่ได้มาตามเจเนาะจ้า
จ้า
แต่ได้ยินว่าจุดธูปเกือบ
381เลขถูกแต่มันคันแม่น281ก็สิได้โตด
เอ้ย
แม่นบ่ล่ะก็เลยสลับซื้อ813 381หั่นล่ะมันแต้มหนึ่ง
โอ้ยเสียดายนะ
381คักๆนี่ธูปสองดอกเลขเดียวกัน
จ้า
381ธูปแล้วก็381เอ้าบ่ออกออกสองคันแม่นมีสองก็สิได้โตดดิ
อื ม จ้า
พลาดงวดนี้แหละแต่ซื้อเลขมานี่พลาด
แต่ว่างวด91นั่นได้หลายใบติ
291ได้สองเด้งไปซื้อรถอยู่บึงกาฬลงคลิปเลี้ยวอยู่ดิ
อืม จ้า
ลงบอกคนว่าให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อก็บ่ได้ว่าผู้เบิ่งก็ได้ว่า
ตั้งแต่ได้ยินว่าตั้งแต่ปีนี้มานี่บ่ถืองวดหนึ่งงวดวังหนึ่งน่ะบ่
จ้างวดนี้ล่ะงวดอัน46กับอัน
12
12 812 812น่ะซื้อมาตลอดที่มาถิ่มว่ามันนานออกเนาะซื้อมาตลอดแต่วันแม่พุ่น
อืม จ้า บัดนี้ก็พอถิ่มปุ๊บออกปั๊บ
ออกเลย
แต่ว่าตั้งแต่เจให้ตัวเลขมาแล้วก็ตั้งแต่ปีใหม่เนาะเอาอันนี้นับปีไปนับแต่ปีพูดมันสิโดนโพด
จ้าเบิดปี จ้าจ้าแม่น
ของก็หลุดไปงวดนี้
จ้าบ่ถือ
อืม
เฉียด
แต้มเดียว
หัวบ้านจนแล้วเนาะคือคิดเบิ่งโลดถือเลขงวดละ 20,000 30,000ได้ตลอดนะบ่ขาดมีงวดนี้แหละเฉียดบ่ได้บ่ถือ
แต่ว่าเห็นเจว่าปู่เอ้ยเฮ็ดสิมีเงินนั่นจ้างอิหยังก็
หัวเฮ็ดหมอลำหมอลำ ออกพรรษา
หัวแล้วแล้ววันนี้ออกพรรษาสิจ้างอัน
ออกพรรษา บวงสรวง นะ
จะ
เอาหมอลำ
ออกพรรษาสิบวงสรวงแล้วก็สิเอาหมอลำ
จ้า
ของอีหยังก็จ้า
หอมจันทร์
หอมจันทร์
ก็คันบ่ได้หลายบ่ให้เด้หอมจันทร์เอาหมอลำธรรมดาเอาหมอลำขอเขา
<laughs> บอกปู่
<laughs> คันได้หลายจังสิได้คณะใหญ่เด้อซั่นดอก
อืม
คันได้น้อยจะหมอลำขอเขาเด้อซั่นดอก
จ้า
ลำขอเขาก็ลำม่วนอยู่ดอก
โอ้ เพิ่นก็สิให้อยู่นั่นล่ะเนาะเจ้คันเพิ่นมักเพิ่นอยาก
มื้อเลขออกตามจริงฝันอยู่ดิแต่ว่าอันแล้วว่าให้เน้นเลขธูปเพราะว่าเฮาจุดธูปขอเฮาต้องซื้อแต่เลขธูปว่าซั่นฝันว่าขับรถโฟร์วิวถอยเข้าซองบ่ได้เลยจอดไว้สิให้ผัวมาถอยเข้าว่าซั่นทะเบียนมัน4132ก็เลยบ่ได้ตัดเอาบ่ได้ซื้อเลย
ค่ะ อืม
แล้วว่าซื้อหลายเลขหลายว่าซั่น เลยบ่ซื้อ
แต่มื้อนี้เฮียเราไปย้าย
ไปแจ้งย้ายรถ4 คันแจ้งย้ายมาอุดร
ไปแจ้งย้ายรถ อ๋อ
แจ้งย้ายไว้เอารถไปตรวจทีละคันนะขนส่งพุ่นล่ะแล้วส่วนไปนำอยู่ครับไปตรวจให้มันแล้วเที่ยเดียวซั่นเลยค้านไปทำงานบ้านเลยบ่ไป
ค่ะ
ให้เราเที่ยวไปเอาสลับคันไปเอา
อืม แต่ว่าตัวเลขที่ ส่วนมากตัวเลขเจ้ก็สิมาเกี่ยวกับรถทะเบียนรถนำ
รถทางงานถือมันนี่มีแต่ทะเบียนรถอันรถน่ะมันบ่ได้ขายดอกได้ใช้งำเงินถือเลขทะเบียนรถเนี่ย
อื
เออ
ม
ถือว่าหันกันแล้วก็เอาไปซื้ออีกคันนั้นนี่มา เงินถือเลข
เงินถือ91
291มันได้หลายได้รถคันหนึ่ง
เพราะว่ามันได้ทั้งสามตัวท้ายแล้วก็สองตัวเนาะ
สองเด้ง ได้รถคันหนึ่ง
ได้รถคันหนึ่ง
รถมือสองซื้อมาขายล่ะ
ทะเบียนรถหยังล่ะคะเจ๊
81 1814วันที่30ซื้อมากะถือเลขกันเด้
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้ซื้อมามีคัน131กับ1 1814 กับคัน131งวดนี้ซื้อมา
อันนี้ 131 กับ
ก็ซื้อแล้วมันบ่ออกบัดนี้
1814
เออมันบ่ออกบัดนี้มันออก12มันออก 812
มันอาจสิออกงวดนี้เพราะว่า เอาเงิน291
มาซื้อต่อ
มาซื้อสองคันนี้
จ้าซื้อได้คันหนึ่งบัดจกเงินเจ้าของตืมน้ำบัดนี้ก็จงไว้3,000ซื้อเลขมันบ่ถือกันเด้ซื้อลอตเตอรี่เบิด2,000บ่ถือกันเด้
กะของกาหลุดไปงวดเดียว
จ้า
แต่ในใจเจ้นะคิดมักตัวใดจ้ะคิดมักบ่
นี่ติ คันซื้อก็ว่าสิซื้อทะเบียนรถคือเก่าคันฝันมันฝันแม่นมันหันบ่ซื้อแต่ว่าสิซื้อวันเกิดผัวล่ะตาม14ตาม14เพราะเราเกิด14กันยา
อ๋อ
ตาม14เราได้56ปีพ.
จ้ะ
ศ. 10น่ะสิตามวันเกิดเรานี่แหละ
สิตามวันเกิดของเฮีย
จ้า
เป็นตัวเลขที่ขึ้นมาก่อน
เพราะว่าเฮียนนี่กันผู้ใดเกิดมันออก
อ๋อจ้ะ
วันเดือนปีเกิดมันออกฮอดเดือนฮอดครบเดือนน่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะมันออกโลดยังว่า
อืม
กับมักทะเบียนรถคือเก่าหั่นล่ะ14กับ31เนาะก็ซื้องวดนี้มันบ่ออกเนาะ
จ้ะ
บัดนี้ก็เลยคิดว่าถ้าก่อนมื้อเลขออกนะถ้าขายรถคันใดกับซื้อรถคันใดเข้าในใกล้วันมื้อเลขออกมันออก
อืม
วันนี้มันบ่ออกวันนี้ 14กับ13
มันอาจ มันบ่ออกงวดวันที่16เนี่ยมันอาจสิเลื่อนมาออกวันที่ 1
แม่น นั่นแหละ14กับ31เลขท้าย
หนึ่ง 14มันก็ยังไปตรงกับวันเกิดของเฮียอีก
เออนั่นแหละ 14ตาม14ให้เลขตามก่อนมื้อนี้
อืม จ้ะ
ตาม14
เอา14ไปก่อน
ตาม14
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตามต่ออีกเนาะ
จ้าบ่ทันได้ฝันหยังมันเหลือหลายมื้ออยู่บ่ฝัน
เพราะว่า ค่ะ
ถ้าฝันมันก็เป๊ะอยู่หันบ่ได้ซื้องวดว่าหัน
แล้วเจ๊จะจุดธูปบ่จ้างวดนี้
วันนี้บ่จุดดอกว่าคันว่ามีเหตุนะคันบ่ได้บนรถอีหยังก็จะบ่จุดถ้าขายรถได้ค่อยสิได้จุด
อืม อ๋อจ้ะ
ถ้าขายรถได้กับอัน เฮาก็แก้บนเพิ่นนะ
อืมต้องมีเหตุมันจั่งจะจุดได้
มีเหตุ กับบังเอิญนี่เหตุบังเอิญนี่กับรถคันใดตายก่อนมื้อเลขออกสตาร์ทบ่ติดหรือหยังก็ตามแต่นะออกคันนั้นก็ยังว่า
อ๋อจ้ะ
เออต้องว่ารถตายรถสตาร์ทบ่ติดจังซี้มีเหตุรถ
ค่ะ ค่ะ
มีเหตุบังเอิญ
เอาแต่เจ๊ก็มีให้ต่องวดไปก่อน
14ตัวเดียวล่ะ
เอา14ไปก่อนเนาะจ้ะ
เพราะว่างวดนี้ก็ซื้อหลายมันบ่ออกเพราะเลขมันออกตามหลัง
จ้ะ
นั่นแหละซื้อบิลเก่านั่นแหละ บิลเก่าที่ให้งวดนี่ให้ FC มี81 381เนาะให้เขาไปมันบ่ออกหั่น
จ้ะ
มันเฉียดแต้มหนึ่ง ก็เอา14ไว้งวดนี้
เอา14ติ
งวดนี้มัก14 แหละหาลอตเตอรี่ไว้โลด14
แล้วก็มา ผู้ใดเห็นก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นำเนาะ
ตัวเดียวก่อนใกล้มือค่อยว่าใหม่เพราะว่ามันบ่ทันมั่นใจ ตามไว้ซื่อ
จ้ะ
นะ
ว่าเป็นเลขวันเกิดเฮียแล้วก็เลขทะเบียนรถแล้วเจ๊ก็คิดมักสินำไว้
จ้า ทะเบียนคันนั้น1814บ่ทันออกกับ9131สองคันคันนั้นมัน9131คันหนึ่ง1814
ค่ะ แต่ว่าตัวมักพิเศษก็คือ 14
14 กับ31รถเฮียนนี่ทันซื้อมานี่สิบ่ได้กลับบ่ได้ขึ้นได้ลงดิ291กับ291เนาะงวดนั้น
ตรงเป๊ะ
คันว่ามันสิออกเลขท้ายนี่ก็คือตัวตรงเลยดิ
ค่ะ
มันสิบ่ได้ขึ้นได้ลงได้กลับที่ทะเบียนรถน่ะเลขท้าย31มันก็ออก31จังซี้
อืม จ้ะ
14มันก็ออก14จังซี้ ตลอดเลยดิ
ตรงๆเลย
อืม
ตรงๆเลย
บ่ได้กลับยาก
ว่าบ้านเลขที่ตาพัดพึ่งมาทำรังว่าจั่งซั้นเถาะถูกเลขบ่เซาจักเที่ยตอนนั้นน่ะ
จ้ะ อืม จ้ะ
พึ่งมาเฮ็ดรังถูกเลขบ่เซาจักเที่ย
แม่น แม่นอยู่ค่ะ
ถูกน้อยถูกหลายถูกน้อยถูกหลายอยู่เพราะบัดนั้นสลับกันลอตเตอรี่แหน่ใต้ดินแหน่จั่งซี้นะ
ปีนี้มีบ่ครับปี
กับปีนี้แหละเพิ่นมาอยู่น่ะเออบางเดือนใดบุเนาะรัฐมณีมาไทยน่ะ
จ้า ก็เลขเขา
มาอยู่ตู้ลำโพงน่ะนะ
เลขก็ออกอันบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ก็ออกตั้งเราสองเทียน19กับ11 11ก็ออกบ้านเลขที่มัน191มันบ่เดี๋ยวก็ออก19เดี๋ยวก็ออก11แล้วก็ออก19อยู่บ่วันนั้นเดี๋ยวก็ออก91อยู่บ่วันนั้น
ค่ะ เจ๊เราดวงดีมันจะมีแนวมาให้เราอั่น
ออก
คล้ายๆว่าจะมีแนวมาให้รู้เนาะค่ะ
มันสิเป็นเหตุลางสังหรณ์แม่นไหม
จ้ะ
ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่มีเงินเฮาเบิดเงินจังซี่เป็นตาอัศจรรย์อยู่เดะถึงเฮาสิจนบ่ได้รวยบ่ได้มีอิหยังแต่ว่าเงินบ่ขาดมือจังซี้นะ
ค่ะ
ถ้าอยากหยังก็ได้กินเบิดจังซี้นะบ่ถึงกับว่า ลำบาก
ค่ะ
มันมีแนวซอยคือจั่งมีอิหยังซอยเฮาอยู่ทางหลังเฮาจั่งซี้นะ
จ้ะ
คันว่าไปหยิบจับจั่งซี้โชคก็มาโลดจั่งซี้อยู่ๆก็ได้ขายรถจั่งซี้นะคันว่าถูกเลขก็ได้
สิมีแนวมาซอย
<laughs> มีแนวตลอดเลย
สิบ่ให้ขาดแบบว่าบ่มีเลยแม่น
บ่ เอาหัวนี่ฉันคิดว่าฉันสิมีเงินเฮ็ดอยู่บ่หัวอ้อมบ้านไร่หนึ่งนี่
จ้ะ
ไปยืนจมอยู่ข้างศาล โอ้ยจั่งใดสิมีเงินเฮ็ดหัวเนาะเพิ่นเฮ็ดเบิด300,000 400,000บาทเดียวก็บ่มีในกระเป๋าว่าซั่นไปยืนจมถือแต่นั้นถือแต่นี้
อืม
ถือแล้วก็ซื้อปูนซื้อทรายมาเฮ็ดเองแม่นบ่
จ้ะ
ว่าสิเซาได้เฮ็ดได้เงินเบิดพันถูกมาอีกจังซี้
อืม
จนแล้วเดือนกว่าเนี่ยหัวเฮ็ดสองคน
จ้ะ
แล้วเงินถูกเลขเบิด
โอ้ย
ถือเลขเทื่อละงวดละ20,000 30,000งวดละ หลายหมื่นกว่าก็ได้
เจ๊ เจ๊เต้นรถเราเป็นคนดวงดีดวงเฮงแล้วก็ให้คนสิบ่ให้ขาดมือหั้นล่ะเว้าง่ายๆเพิ่งหลุดไปงวดเดียวเนาะค่ะเพิ่ง
40,000 ก็ได้ ขาดบ่ขาด ถืกอีหลีถืกมาตลอด
มาถูกงวดเอาเว้าตรงๆงวดนี่ล่ะ
งวดนี้ล่ะ
46 กับ
เฉียด
812
จ้า813บัดมันออก812เลขถูกมัน381เฮาก็ซื้อวนในหั่นล่ะซื้อ3กลับแม่นบ่โอ้ยแต้มเดียว แต้มเดียว
โอ้เกือบได้เฮเนาะค่ะเจ๊
เหยียบได้มีเฮ FC เฮจนล้นแล้วบัดนี้มันเลยพลาด <laughs> เลยพลาด
ก็เอาใหม่งวดวันที่ 1 ตุลาคมนี่ล่ะเนาะค่ะเจ๊ขอเพิ่นใหม่เพราะว่าใกล้แล้วเด้ใกล้ออกพรรษาแล้ว
ใกล้ออกพรรษาแล้ว แต่ว่ารอเจ้าของฝันนี่แหละว่าสิฝันหยังบ่ทันได้ฝันแต่ว่าวันเกิดผัวสิตามตลอด 14นี่14เราได้56มันบ่พ.ศ.
จ้า จ้า
10เนี่ยซื้อไว้3เลข
อืมอยู่นำนี่ล่ะเนาะเกี่ยวกับเฮียนี่แม่นบ่ค่ะ
นี่แหละ ก็เบิ่งเด้อมันสิออก14มีคะนิ่งคะนิ่งอยู่แหละ14ซื้อไว้โลดงวดนี้
พิเศษมักพิเศษก็14 14นี่เนาะค่ะเจ๊
จ้า แต่คันแม่นบ่ฝันก็สิซื้อเลข14นี่แหละ
ค่ะ
เป็นวันบ่วันที่ 14 วันที่14บ่ครับ
วันเกิดเรา 14กันยา
อืม